เมื่อวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกที่ผ่านมาเวลา หกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ณ พระมหาเจดีย์บรมพุทโธ คณะสงฆ์และสาธุชน อาสาสมัครทั้งชาวอินโดนีเซียและชาวไทย ได้ประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบพระมหาเจดีย์บรมพุทโธ ซึ่งการเวียนประทักษิณหรือการเวียนขวา คือการแสดงความเคารพบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการแสดงความเคารพเช่นนี้มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล แม้พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ชาวพุทธยังคงกระทำการนอบน้อม ด้วยการระลึกนึกถึงพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา สำหรับพระมหาเจดีย์บรมพุทโธคืออริยสถานที่สถาปนาขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ โดยกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไสเลน ผู้นับถือพระพุทธศาสนามหายาน นักวิชาการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยหรือดีรี่ได้แสดงทัศนะหลักฐานธรรมกายผ่านพระมหาเจดีย์องค์นี้ โดยเชื่อมต่อกับคันดวยูหสูตร ในพระคัมภีร์พระพุทธศาสนามหายาน โดยได้กล่าวถึงสุทนกุมารได้รับคำแนะนำจากพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เพื่อเข้าถึงสภาวธรรมภายใน โดยปรากฏเป็นภาพสลักนูนต่ำ นับเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ไร้ตัวอักษรของพระสูตรนี้ที่สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก สำหรับพิธีเวียนพระทักษิณนะครับ ครั้งนี้ได้รับการอนุญาตจากทางรัฐบาลอินโดนีเซียเป็นกรณีพิเศษ ให้คณะสงฆ์และสาธุชน นำโดยคุณอากุสจายา ประธานสมาคมมหานิกายอินโดนีเซีย ร่วมประกอบพิธีบริเวณชั้นเจดีย์องค์ประธาน แห่งพระมหาเจดีย์บรมพุทโธ โดยคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย และร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา รอบพระสถูปเจดีย์ประธาน และพระเจดีย์บริวาร ภายในที่ประดิษฐานพระไวโรจนะพุทธเจ้าครับ จากนั้นนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมในวันถัดมาครับที่ประเทศอินโดนีเซียได้มีการจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชาเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่หรือที่เรียกกันว่า วิสักเดย์ โดยได้รับความสนใจจากประชาชนชาวอินโดนีเซีย และนานาชาติเป็นจำนวนมาก กิจกรรมเริ่มด้วยนะครับอัญเชิญน้ำและไฟศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งการเข้าร่วมขบวนของพุทธบริษัททุกนิกาย โดยมีจุดเริ่มต้นณวัดเมนดุด มุ่งตรงสู่พระมหาเจดีย์บรมพุทโธ ภายในขบวนประกอบไปด้วยธงฉัพพรรณรังสีธงชาติอินโดนีเซียธงสมาคมชาวพุทธปอลูบีขบวนวงดุริยางค์สัญลักษณ์หลักการปกครองห้าประการของอินโดนีเซียหรือปัญจศีลาครับพร้อมทั้งมีการอัญเชิญน้ำและไฟศักดิ์สิทธิ์จากตาน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้งและไฟจากใต้พิภพที่ไม่เคยดับ ดุจดังพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประทานธรรมะที่ชุ่มเย็นดั่งน้ำและสว่างไสวดั่งไฟดังกล่าว ตามด้วยขบวนรถบุพชาติ ขบวนพุทธบุตรหลากหลายนิกาย และพุทธบริษัทที่เข้าร่วมขบวนตลอดเส้นทาง โดยครั้งนี้นะครับได้รับความสนใจจากประชาชนชาวอินโดนีเซียและนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ เมื่อขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีณบริเวณลานลุมพินี สถานที่จุดพิธีจุดโคมวิสาขประทีปและโคมลอย ในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ท่านประธานสงฆ์จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ประชาชนชาวอินโดนีเซียร่วมกันขับร้องเพลงชาติอินโดนีเซีย และเพลงมาร์ช เอ็ม บี เอ็ม ไอ ก่อนที่คุณฟัตมาวดี ประธานคณะกรรมการจัดงานนะครับ ตามด้วยคุณอากุสจายา ประธานสมาคมมหานิกายอินโดนีเซีย และคุณเฮตตี้จะได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ตามลำดับ จากนั้นพระแดเนียลธรรมรโข ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรม และกล่าวให้ข้อคิดในวันวิสาขบูชาเป็นภาษาอังกฤษ โดยมีคุณดเวียนาฟายูดี พิธีกรแปลในภาคภาษาอินโดนีเซีย ซึ่งแม้ว่าสายฝนจะโปรยปราย แต่ชาวอินโดนีเซียและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านก็ยังคงปักหลักร่วมประกอบพิธีกรรมครับ จนกระทั่งถึงเวลาสว่างผู้แทนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ คือพระเดชพระคุณพระศรีวชิราภรณ์ที่ปรึกษาประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ได้มอบไฟนิรันดร์ให้แก่คุณอากุสจายา ประธานสมาคมมหานิกายอินโดนีเซีย และคณะท่านผู้มีเกียรติทั้งจากประเทศอินโดนีเซีย และเอกอัครราชทูตจากนานาประเทศ ได้ร่วมจุดโคมวิสาขประทีป จากนั้นพระเดเนียลธรรมรักโขได้นำสาธุชนทุกท่านหลับตาเจริญสมาธิภาวนา โดยทำความสว่างไสวให้เกิดขึ้นที่กลางกาย ต่อด้วยสัญญาณย่ำของชัยอันเป็นสัญญาณเข้าสู่วันวิสาขบูชา ตามการคำนวณของปฏิทินอินเดีย คณะสงฆ์จากทุกเวทีร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะสงฆ์ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ทั่วบริเวณสถานที่จัดงาน จากนั้นเมื่อถึงเวลาสว่าง คณะสงฆ์และผู้เข้าร่วมงานได้พร้อมใจกันจุดโคมลอยที่ปรากฏอักษรว่า อินโดนีเซีย Inner Peace ถวายเป็นพุทธบูชา ณ เบื้องหน้าพระมหาเจดีย์บรมพุทโธ และร่วมกันกล่าวในภาษาอินโดนีเซียว่า สุขสันต์วันวิสาขบูชา ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ภายในงานมีการจุดโคมประทีปแปรอักษรในภาพธรรมจักร ภาพ Peace Position ภาพแผนที่ประเทศอินโดนีเซีย และอักษรความว่า วิสักพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินโดนีเซีย Inner Peace อีกด้วยครับ